เหนื่อย
เหนื่อยสูงมากครับขึ้นมาถึงประมาณครึ่งแล้วตอนนี้ นะดูรอบถ้ำ
เราถึงจุดพักแล้ว
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ
นี่ไง
ฝนตก
อ้าว ครับวันนี้เราอยู่เขาฉกรรจ์กัน
เขาฉกรรจ์จังหวัดอะไร
จังหวัด
สระอะไร
สระแก้ว
สระแก้วมาดูอะไรนะมาดูอะไร
มาดูลิง
มาดูลิงเนาะ
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนตรงนู้นด้วย
ตรงไหนลูกไหนชี้เพื่อนๆดูดิอยู่ตรงไหนตรงนู้น ตรงนู้นเลย โอเคไปกันเลย
เลยมาตามมา
ลุยลุยลุย
ตามมาเลยตามมาเลย ตามมาเลย
เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เราจะกำลังขึ้นไปข้างบนใช่ไหมกีฬา
ใช่ไปไหว้พระด้วยนะคะด้านบนเลยขึ้น สูงมากบันไดเป็นร้อยขั้น
พ่อดูแล้วน่าจะเกิน100ขั้นนะ
น้องกีฬาจะไหวไหมเนี่ยไหวไหมบอกเพื่อนๆนี่ไหว
ไหวหันมาบอกนี่เพื่อนสู้ไหม
ไหวไหม
ไหวครับ
ไหวไหม กำลังจะมีงานนะคะไม่แน่ใจว่างานอะไรพรุ่งนี้ บอกเพื่อนๆมองกล้อง
เป็นร้อยร้อยขั้น
แล้วกีฬาไหวเหรอไปนู่นเลยอ้าว ว่าไงลูก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนทางนู้นเลยเห็นไหมคะ
ร้อยร้อยขั้นไหม
บันไดจะค่อยๆขึ้นไปเลย
ว่ามันก็ไม่สูงอยู่นะ
ใช่
แต่ว่ามันไม่สูงอยู่นะ
กีฬาว่าไม่สูงอ่ะขอดู
แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้
ร้อยร้อยขั้น
ข้ามนะลูกข้ามนะ
อย่าไปเหยียบภาพนะ
ทำแล้วเรียบร้อย ไปลุย
เราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
เอาแม่ช่วยจี
ไม่รอดิครับ
ไม่ไหว
นี่ไงเราถึงนี่แล้ว
ถึงไหน
นี่ดูนี่ดิ
โอ้โห ก้าวไม่ขึ้นเลย
แม่หมดแรงแล้วตอนนี้
เออใช่ครับ
เดี๋ยวกีฬา ไหวไหมลูก
ไหว ไปลิงลิง
มาแล้วเจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน
เจ้าของถิ่น เจ้าของถิ่นมาเยือนแล้วล่ะ
เจ้าของพื้นที่ โอ้ร้อยร้อยได้แล้วเนี่ยครับ
เป็น100ขั้นเหรอเนาะเพราะว่าน่าจะเกินนะ
ไม่ไหวแล้ว เราลองแพนกล้องไปนี้เนี่ยตอนนี้เราขึ้นมาจากพื้นเยอะมากเลย
ตอนนี้เราขึ้นมาจาก
กีฬาระวังนะลูก
ข้างล่างนะครับประมาณครึ่งทางแล้ว
<laughs>
สูงมาก
เหนื่อย
เนี่ยสูงมากครับขึ้นมาถึงประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว กีฬานำไปแล้ว
กีฬาไม่
เรียกแม่ดิกีฬา
กีฬารอแม่
รอแม่ด้วยระวังตกนะ
อย่าช้าๆลูกช้า
ยังแรงเหลือนะตอนนี้ยังไปได้เรื่อยๆกีฬา ไหม นะครับ
นี่ครับเจ้าถิ่น กีฬากลัวไม่รู้เขากำลังจ้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งครับตอนนี้
ว้าว
ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงแล้ว
นี่ เอดู
การหายใจเริ่มผิดปกติแล้วครับแต่ก็คุ้มค่าครับเพราะสวย สวยจริงสวยมากเลย
<laughs>
นะดูรอบถ้ำ
เราถึงจุดพักแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน
กำลังจะขึ้นบันไดไม้
ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ
ด้านบนไปไหว้พระด้านบนนะ
ไหว้พระด้านบนเหนื่อย
แต่ตอนนี้
เหนื่อย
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 กีฬาอย่าเพิ่งลูกรอก่อน
ครับแต่กีฬายังไหวอยู่เดินไปก่อนเขาเลยครับตอนนี้ กีฬายังไหวอยู่
มาเร็วๆ
โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นกันต่อเลยครับขึ้นไปบันไดไม้ด้านบน
ครับระวังด้วยรอแม่ด้วยลูกเพราะมันชันมากนะลูกนะบันไดตรงนี้ นักกีฬาบอกว่าโคตรสูง นะครับ
นะครับที่มาขึ้น มาข้างบนนี้ขึ้นมาไหว้พระที่ด้านบนนี้นะครับ เพราะว่า
ขอพรไหม
แม่กวางได้ขอพรไว้นะครับ
อ้าวอันนี้สน
นี่มาขึ้นอันนี้ก็ได้ขึ้นบันไดปูนก่อนก็ได้ แม่กวางได้ขอพรไว้ว่า
ช้า
เดี๋ยวถ้าสำเร็จขึ้นมาเดี๋ยวเราจะ ขึ้นมาแก้บน ขึ้นมาไหว้พระทางด้านบนนี้นะครับเพื่อเป็นการแก้บน วันนี้ก็ได้มาแล้ว
เรือใส่ลูกก่อน เรือนั่งลง
นั่งพรมน้ำมนต์หน่อยเล็กกีฬา
ทุกขาเดี๋ยวทุกขาก่อน
อายุวันนะสุขภละมีอายุยืนนานมีผิวพรรณ และมีพละกำลังแข็งแรง ครอบครัว
สาธุ
พระรัง ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ
ครับสูงชันนิดหน่อยตรงนี้ นะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวจับกีฬาไม่รีบ
พ่อสนพักถ่ายไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอาพากีฬาขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวไปถ่ายต่อกันด้านบนนะตรงนี้ชันมากเดี๋ยวแม่กวางจะร่วงลงมา โอเคเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนครับพ่อสนแอบขึ้นมาก่อนนะครับตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้ว กีฬา
กำลังค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาถึงแล้วครับตอนนี้
ครับถึงแล้วเดี๋ยวเราดูวิวด้านที่เราขึ้นมากันนะครับ สูงมาก นะครับ นี่คือจุดที่เรา ตั้งใจขึ้นมา
อุ้ยเสียวอ่ะ
เพื่อเป็นการ แก้บนสิ่งที่เราขอพรไว้นะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการแก้บนละ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
แก้บนละสาธุดินะสาธุซะแก้บนยกมือสาธุ สาธุนะลูกแก้บนละว่าเราขึ้นได้ขึ้นมาไหว้ละ โอเค ว่าแต่ลูกกลัวแล้วครับแม่ยังกลัวเลย
ไม่ดูตรงนั้นคือ
กีฬาอย่าขยับเยอะนะลูกนะสูงอันตรายลูก
ไม่มีอะไรกั้นเลย
ครับไม่มีอะไรกั้นเลยเป็น ครับเป็นวิว โอเค สวยมากเลยครับ
อะไรจะร้องทำไม เดี๋ยวลงกัน
ด้านหลังเราเป็นพระนะครับ ครับส่วนนี้คือสิ่งทางที่เราขึ้นมากัน สูงนะครับโอเคเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะลงกันแล้วเดี๋ยวเราลงไปให้อาหารลิงกันทางด้านล่างนะครับข้างบนไม่ไหวเลยครับขาสั่นแล้วครับ
ดูรถดูรถดูรถดิ
ขาสั่นครับรถคันนิดเดียวครับ
กีฬาบอกดูรถ
นี่คือฟังที่เราผ่านมา
รถเหลือคันนิดเดียวเอง ใช่ทางที่วิ่งนะลูกนะ รถมองจากตรงนี้เหลือคันนิดเดียวเองนะครับ ไม่ไหวละเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า
โอ้ยเหนื่อย อยากไปซื้อลิงแล้วเนี่ย
เป็นไง
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
บอกเพื่อนๆนี่เป็นไง
เหนื่อยครับ
เป็นไงน่ากลัวไหมข้างบน
น่ากลัวแต่ไม่มีไม้อะไรกั้นเลย
เหรอทางเดินเนาะขึ้นมันชันมากใช่ไหม
ตอนอยู่ตรงนู้นนะโคตรเสียวเลย
เหรอ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นเลย
เหรอแล้วตอนนี้น้องยาลงมาถึงข้างล่างแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วต่อไปเราจะไปทำอะไรกัน
ไปซื้อลิง
ไปซื้อลิงแล้วก็ซื้ออาหารลิงใช่ไหม
โอเค
ใช่ซื้ออาหารลิงมาเลี้ยงลิงเดี๋ยวเรามาไปซื้ออาหารลิงกันก่อนเนาะ
แล้วดูกัน
อ่ะโอเคไป ออกด้วย
ปอกโชว์หน่อย กีฬาดูลิงปอกกล้วยโชว์
เ
เก่งจังเลย
ก่งอะ
กีฬาลองให้ไหมลองให้อันหนึ่งไหมเอาพ่อเอาอันใหญ่ๆให้พ่อดิให้ลูกดิ เอากีฬาลองยื่นให้เขาให้เขารับ
นี่ไง
ฝนตก
อ้าวฝนตกวิ่งหนีฝนแล้วน่ะ
ไม้จำนาบ
ยัดผักลองให้ไหม
อันนี้ยังน้อยกว่าวันนั้นนะ เขารู้แล้วเขามากันละ กีฬาโยนให้เขาหน่อย
ไปทางโน้น โน้นไปทางโน้น
กีฬาจับขาแม่ไว้ เต็มเลย
มึงไปกินไกลๆกูหน่อยฮะเขาจะกัดกู
มาจากต้นไม้แล้ว จับแม่ไว้จับแม่ไว้จะไปไหนล่ะ โอ้มีคนให้เอามา หมดแล้ว
หมดแล้วแล้วมันจะไปเข้ามา
แทนหน่อยแทน
นี่มันอยู่บนหลัง
กีฬาทำไมใจเต้นแรงจัง <laughs> กีฬากลัวเหรอลูก
ไม่ขี่วิ่งขี่มอเตอร์
ลิงฝั่งนี้
เต็มเลยครับลิง แต่เราให้มาจากข้างในแล้วตรงนี้มัน
ไม่ใช่ครับแพ้
นะก็อย่างว่ามันไม่เหมาะสมที่จะให้นะเป็นถนน เดี๋ยวเราจะชนหรือเหยียบเขานะครับ แต่ก็มีคนให้ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างแหละก็ให้ได้แหละแต่มันอยู่กับถนนเกิน ซึ่งมันขับรถไปไม่ได้เลยตอนนี้เต็มไปหมดเลยครับเนี่ย
เปิดกระจกดูดิ
นี่มีตัวไอ้ตัวเล็กนี่
กีฬาอย่าเปิดแล้วมันจะเข้า
ขี่แม่มันอยู่นี่รถวิ่งเข้าวิ่งออก
กีฬาไม่รู้เรื่องเลย
เต็มเลยครับอยู่ตรงถนนนะไปกันไม่ได้นะตอนนี้
ไป
ติด
เขารอสนอยู่ป่ะ
นั่งกันอยู่เต็มเลย โอเคเดี๋ยวเราจะพยายามออกไปเลยนะครับแล้วเราก็จะกลับกันละ ครับผม
นี่ไงตอนนี้เราก็กลับบ้านกันสักทีได้กลับบ้านกันสักที
อ้าว ตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะคะแก้บนเรียบร้อยแล้วที่เขาฉกรรจ์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วเนาะ โอเค
ใช่ครับ
เจอกันคลิปต่อไป
กลัวมากเลยกลัวมากเลย
อะไรนะกีฬาว่าอะไรนะครับ
กลัวมากเลย
อ๋อกลัวมากนะคะใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะมีลิงเยอะแยะมากมายเลยเนาะเราให้อาหารลิงได้แล้วก็มาไหว้พระได้นะ
ใช่
โอเค สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องกีฬาด้วยนะคะบ๊ายบายอีกรอบหนึ่งจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย บาย